ภาพพระอาทิตย์ทรงกลดขณะกำลังประกอบพิธีก่อนเวลาพระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่แสง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่กับ พี พี บี Channel ซึ่งนำเสนอเพื่อน้อมสักการะ ขอน้อมส่งองค์หลวงปู่สู่แดนนิพพาน หลวงปู่ได้ละธาตุวางขันธ์ตามกฎธรรมชาติ หลวงปู่แสงจันดะโชโต หรือหลวงปู่แสงญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยะโสธร ซึ่งท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที ด้วยโรคชรา สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบห้า พรรษา กำหนดการบำเพ็ญกุศลสรีระขององค์หลวงปู่ดำเนินการอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมล้นด้วยข้อธรรมคำสอนอันประเสริฐตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที มีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกเมรุ ณ เมรุชั่วคราว วัดป่าดงสว่างธรรม มีพระภิกษุสงฆ์ ข้าราชการ ศิษยานุศิษย์และประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น หลายคนเป็นลูกศิษย์องค์หลวงปู่มายาวนาน หลายคนบอกว่าได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนจากองค์หลวงปู่ผ่านทางออนไลน์ และยังมีอีกหลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นองค์หลวงปู่มาก่อน มีความเคารพและศรัทธาขอมากราบท่านเป็นครั้งสุดท้าย ในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พระภิกษุสงฆ์ได้นำไม้จิกขึ้นวางเพื่อบูชาพระคุณและคุณธรรมอันดีงามขององค์หลวงปู่ ณ บริเวณเมรุชั่วคราว ซึ่งมีทางขึ้นลงทั้งหมดสี่ทาง ตรงกลางเป็นที่ตั้งหีบไม้ ผิวเรียบ ปราศจากลวดลาย ซึ่งภายในบรรจุสรีระขององค์หลวงปู่แสง กระทั่งเวลา สิบห้า นาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้อัญเชิญไฟเพื่อพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่แสง วันรุ่งขึ้น ยี่สิบหก มิถุนายน มีพิธีเก็บอัฐิขององค์หลวงปู่ และจัดเก็บใส่ไว้ในโกศมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาให้การดูแลบริเวณโดยรอบ เพื่อรอการแบ่งอัฐิธาตุขององค์หลวงปู่ไปวัดต่างๆ พี พี บี Channel ขอน้อมกราบสักการะคุณธรรมคุณงามความดีที่องค์หลวงปู่ได้สร้างเป็นตัวอย่างอันดีงาม หลวงปู่ผู้ประเสริฐเป็นผู้ให้ปัญญาตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า พรรษา เพื่อความสงบสุขของโลก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ